เมื่อวานนี้นี่ตัวแทนจากนักแสดงละครเรื่องเสาร์
เออ
5ฮะทางด้านซ้ายมือของเราเนี่ยนะครับผมเขามาที่เที่ยงบันเทิงสดของเรา
ใช่แล้ว
นะฮะเมื่อวานก็มีทั้งคุณเกรทสพลนะฮะมีน้องกานต์ณัฐชา แล้วก็มีน้องคุณบิวณัฐพล
ใช่แล้วค่ะ
มาร่วมกันพูดคุยโอ้โหสนุกสนานมากจริงๆนะครับผมเดี๋ยวคืนนี้มาดูกันต่อคุณผู้ชมกับเสาร์ 5นะฮะเพราะว่าเราจะมาดูลีลาบู๊ครับของน้องกานต์ณัฐชากันหน่อย
โอ้
เรื่องนี้เป็นละครบู๊เรื่องแรกและดูลีลาการบู๊ของชีนะไม่ธรรมดาพี่เราดูสินี่
เดี๋ยวนะ ตัวเล็กมาก เดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้นี่ เล่นเองไม่ใช้สตัน
เฮ้ยโหดมากอ่ะ
พร้อมเล่นจริงเจ็บจริงนะฮะแล้วการคือทุ่มเทมากคือจะบอกว่าการมาถ่ายฉากแบบนี้ไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บแล้วถ่ายได้เลยนะคุณผู้ชมเขาต้องไปซ้อม
เราต้องมีการวอร์มร่างกายอะไรกันก่อนซ้อมคิวกับพี่สตันก่อนอีก
โอ้โห แล้วการเห็นหน้าหวานๆนะเห็นไหมลีลาการบู๊ของเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะฮะคือบอกเลยว่ามีคนอึ้งมากซึ่งคนที่อึ้งไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นน้องเกรทสพลพระเอกของเขาแล้วก็รวมถึงน้องบิวณัฐพลด้วย
โอ้ ค่ะ ค่ะ
นะฮะจะอึ้งขนาดไหนเอาไปฟังกันหน่อยครับ
จริงๆท่านั้นเราก็ฝึกก่อนเข้าซีนนะคะแล้วความโชคดีคือพี่ stunt เขา save เราอยู่แล้วแล้วจริงๆที่เราตีลังกาได้ก็เพราะว่าพี่เขาช่วยเราอะไรเงี้ยค่ะ
บ้าวันนั้นพี่เห็นกระโดดขึ้นเองเลยไม่มีใครช่วยอะไรเลย
ไม่จริง
จริงพี่เขาไม่ได้เก่งตัวเลยแล้วหนูว่ามึงคอแบบคอพี่เขาตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้ว <laughs> พี่สตันอะจริงแล้วมันต้องเป็นความสามารถของตัวน้องเขาเองด้วยไม่ใช่ว่าพี่สตันอย่างเดียวหรอกพี่สตันเขาก็ช่วยในระดับหนึ่ง
เขาเก่งครับ
ใช่
จะเป็นลมแล้วเพราะว่าด้วยความที่เราไปถ่ายที่ป่าแล้วป่ามันทึบค่ะมันไม่ค่อยมีอากาศเท่าไหร่แล้วเราก็ต้องตีลังกาหลายรอบเพราะว่าหลายมุมเพื่อภาพที่สวยงามค่ะ
จบจากซีนนั้นน่ะน้องการไปปลูกผมต่อเพราะว่าหัวถูพื้นไปแล้วหลายรอบ เอาไม่ใช่เหรอเอาไม่ใช่เอาโทษโทษโทษ
แซวเก่ง
คือจะบอกว่าเรื่องบูนี่ก็คือต้องยอมจริงๆเพราะว่าเล่นเก่งมากคือเราแค่ขนาดยืนดูยังรู้สึกว่าน้ำในหูฉันเริ่มไม่เท่ากันแล้วอะ
เริ่มเซเซแล้วใช่ไหม
เริ่มเซเซแล้วแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่แบบไม่อยากยอมเลยคือทำไมคุณผู้ชายต้องแย่งกันชมขนาดนั้นคะ
เอาทำไมแล้วก็เขาสวยไงเขาเป็นนางเอก
ฉันอิจฉาไม่ใช่อะไร
ระวังนะคุณระวังระเบิดข้างๆนะเขาจะมาตู้มนะถ้าคุณอิจฉานางเอกเขาเนี่ย
ขอโทษค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคืนนี้เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะ สองทุ่มครึ่งนั่นเองกับเสาร์ 5นะคะ